พระเจ้าปราสาททองเสี่ยงทาย พระราชโอรสองค์ใดจะได้เป็นกษัตริย์อยุธยา การทำนายทายทักเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนาน ย้อนกลับไปในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองพระมหากษัตริย์ลำดับที่ 24 พระองค์ทรงมีความเชื่อเรื่องโชคลางและการทำนายเป็นอย่างมากนะคะ ซึ่งในหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่กล่าวถึงรัชสมัยของพระองค์ ปรากฏเรื่องราวความเชื่อเรื่องโชคลางอยู่หลายส่วนด้วยกัน สาเหตุหนึ่งที่พระองค์ทรงเชื่อเรื่องโชคลาง อาจเป็นเพราะพระองค์ทรงขึ้นมาเป็นพระมหากษัตริย์ด้วยวิธีการที่ไม่สะดวกและราบรื่นนัก เพราะพระองค์ทรงดำรงตำแหน่งขุนนางชั้นผู้ใหญ่มาก่อน จากโครงสร้างการปกครองในช่วงเวลานั้นได้ให้บทบาทกับขุนนางเป็นจำนวนมากด้วย จนอำนาจที่มีนั้นสามารถกำจัดคู่แข่งทางการเมืองได้ การที่พระองค์ทรงครองราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์ได้นั้น ช่วงแรกทรงทำหลายวิธีด้วยกันนะคะ เพื่อให้พระราชบัลลังก์มั่นคง เช่น การสร้างความสัมพันธ์กับกลุ่มอำนาจเก่าด้วยการแต่งตั้งพระราชธิดาของพระมหากษัตริย์องค์ก่อนหน้า อย่างพระเจ้าทรงธรรมให้เป็นพระมเหสี พยายามกำจัดผู้ที่พยายามก่อกบฏควบคุมขุนนาง โดยเฉพาะการใช้กำลังไพร่พล และการสร้างวัดสิ่งศักดิ์สิทธิ์บูรณปฏิสังขรณ์ศาสนสถานที่สำคัญ เช่นวัดชัยวัฒนาราม รวมไปถึงการทำพิธีกรรมต่างๆทางศาสนา เพื่อเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์และเสริมสร้างความมั่นคงของบทบาทพระมหากษัตริย์ของพระองค์ให้มั่นคงมากยิ่งขึ้น เมื่อมาถึงรัชสมัยของพระองค์ การที่จะให้มีผู้มาสืบราชสมบัตินั้นยิ่งต้องเข้มงวดมากยิ่งขึ้น นอกจากจะมีความสามารถแล้วยังต้องมีบุญญาธิการมากพอที่จะขึ้นครองราชย์อีกด้วย เรื่องการเสี่ยงทายพระโอรสของพระองค์ในการจะได้ขึ้นครองราชย์นั้น ปรากฏในหนังสือคำให้การชาวกรุงเก่าที่เขียนถึงเรื่องราวของชาวกรุงศรีอยุธยา ซึ่งเรื่องราวที่ปรากฏอยู่หลายส่วนก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่ามีความเป็นจริงมากน้อยเพียงใด เช่นเรื่องราวของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองที่ทรงเสี่ยงทายพระโอรสของพระองค์ว่าพระโอรสพระองค์ใดจะมีบุญญาธิการได้ขึ้นครองราชย์ เรื่องราวนั้นมีอยู่ว่าพระเจ้าปราสาททองทรงแต่งตั้งพระมเหสีทั้ง8พระองค์ แบ่งเป็นฝ่ายขวา4พระองค์ ได้แก่พระประทุมมา พระสุริยา พระจันเทวี และพระสิริกัญญา แบ่งเป็นฝ่ายซ้ายอีก4พระองค์ได้แก่ พระอุบลเทวี พระปภาวดี พระวัยบุตรี และพระกนิษฐาเทวี โดยที่พระเจ้าปราสาททองทรงมีพระราชโอรสทั้งหมด7พระองค์ อันประสูติจากพระปทุมมา4พระองค์ได้แก่พระองค์ชัย พระไตรภูวนาถ พระอภัยชาติ และพระชัยยาทิต และประสูติจากพระอุบลเทวีอีก3พระองค์ ได้แก่พระขัตติยวงศา พระไตรจักร และพระสุรินทกุมาร พระราชโอรสทั้ง7พระองค์นั้นเป็นที่รักยิ่งของพระราชบิดา แต่มีพระราชโอรสพระองค์ใหญ่คือพระองค์ชัยกุมาร ที่พระเจ้าปราสาททองทรงหมายมั่นพระทัยว่าจะให้ขึ้นครองราชย์ต่อจากพระองค์ โดยความที่พระองค์ทรงเชื่อเรื่องบุญญาธิการ จึงทรงสงสัยบุญญาธิการที่พระราชโอรสแต่ละพระองค์ทรงมี ว่าพระราชโอรสพระองค์ใดจะมีบุญญาธิการถึงครองกรุงศรีอยุธยาได้ ด้วยเหตุผลข้างต้นนามพระเจ้าปราสาททองจึงใช้วิธีการลอบเสี่ยงทายพระราชโอรสทั้ง7พระองค์ว่าพระราชโอรสพระองค์ใดจะมีบุญญาธิการถึงครองกรุงศรี โดยทรงทำการเสี่ยงทายทั้งหมด3วิธีด้วยกัน วิธีการเสี่ยงทายแรก พระองค์ทรงเสี่ยงทายด้วยพระขรรค์ทรงนำพระขรรค์ทั้ง7เล่ม โดยทรงทำสัญลักษณ์ไว้บนพระขรรค์แล้วทรงตั้งจิตอธิษฐานว่า พระราชโอรสพระองค์ใดมากด้วยบุญญาธิการขอให้ได้พระขรรค์เล่มที่เป็นกษัตริย์ด้วย ครั้นพระองค์เสี่ยงทายแล้วจึงนำพระขรรค์วางเรียงกันทั้ง7เล่ม และทรงเรียกพระราชโอรสเข้าเฝ้า โดยพระองค์ชัยกุมารนั้นทรงมาเข้าเฝ้าเป็นพระองค์แรก และทรงเลือกพระขรรค์ที่โปรดเล่มหนึ่ง แต่ไม่ใช่พระขรรค์ที่พระราชบิดาทรงตั้งพระทัยไว้ และให้พระราชโอรสอีก6พระองค์มาเข้าเฝ้าและเลือกพระขรรค์ตามแต่ที่จะโปรด และพระสุรินทกุมารก็ทรงเลือกพระขรรค์เล่มที่พระราชบิดาตั้งพระทัยเอาไว้ แต่พระองค์ไม่ได้ตรัสอันใดนะคะ เพราะการเสี่ยงทายนั้นมีถึง3ครั้งด้วยกัน ครั้งแรกอาจจะไม่เห็นผลต้องรอผลอีก2ครั้งตามพระราชประสงค์ที่มีแต่แรก พระเจ้าปราสาททองทรงหมายพระทัยจะทำการเสี่ยงทาย3ครั้ง ยังเหลือการเสี่ยงทายอีก2ครั้ง และในครั้งที่2นี้ พระองค์ทรงเสี่ยงทายด้วยช้าง โดยนำช้างพระที่นั่งมาทั้งหมด7เชือก และให้พระราชโอรสทั้ง7พระองค์ทรงเลือกช้างที่ต้องพระประสงค์ที่พระองค์ทรงคิดไว้ ทรงเรียกพระชัยกุมารเข้าเฝ้าเพื่อมาเลือกช้างเป็นพระองค์แรก ด้วยพระเจ้าปราสาททองทรงหวังว่าพระราชโอรสพระองค์นี้จะทรงเลือกช้างที่พระองค์ทรงเลือกไว้ แต่กลับเป็นว่าพระองค์ชัยกุมารนั้นไม่ได้ทรงเลือกช้างตามที่พระราชบิดาทรงเลือกไว้ และยังคงเป็นพระสุรินทกุมารที่ทรงเลือกช้างตามพระราชประสงค์ของพระราชบิดา และเมื่อมาถึงการเสี่ยงทายสุดท้ายที่พระเจ้าปราสาททองทรงตั้งพระทัยคือการเสี่ยงทายด้วยม้า พระสุรินทกุมารก็ยังคงเสี่ยงทายด้วยม้าที่พระราชบิดาทรงเสี่ยงทายไว้เช่นเคย พระเจ้าปราสาททองทรงมั่นพระทัยแล้วว่าพระสุรินทกุมารมีบุญญาธิการที่จะขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แน่แท้ แต่พระองค์ทรงเลือกที่จะไม่ตรัสสิ่งใด เพียงแต่ทรงสั่งสอนให้พระราชโอรสทุกพระองค์รักใคร่ปรองดองอย่าคิดร้ายต่อกัน เรื่องบุญบารมีของพระสุรินทกุมารยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะคะ ครั้งเมื่อเกิดไฟไหม้ใหญ่ที่พระที่นั่งมังคลาภิเษกมหาปราสาท พระราชโอรสพระองค์นี้ทรงเสด็จไปช่วยดับไฟ ผู้คนที่ต่างพากันมาช่วยดับไฟนั้นเห็นเป็นมหัศจรรย์ เพราะเห็นพระราชโอรสพระองค์นี้มีสีก่อน เมื่อพระราชโอรสได้ขึ้นครองราชย์จริงดังการเสี่ยงทาย ผู้คนจึงถวายพระนามตามที่เห็นเป็นนิมิตเมื่อเกิดไฟไหม้ใหญ่ว่าพระนารายณ์ และนี่ก็เป็นที่มาพระนามของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่เป็นที่รู้จักกันดีในปัจจุบัน ละค่ะทุกคนค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแบมด้วยนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ